ระหว่างให้เลือกระหว่าง ความปลอดภัยกับความเป็นส่วนตัวเราจะเลือกอะไรเพราะอะไรครับ
อืม
ความปลอดภัยหรือว่า
ความปลอดภัยกับความเป็นส่วนตัว
หรือความเป็นส่วนตัว privacy or security ใช่
จริงๆผม จริงๆผมเลือกความความเป็นส่วนตัวมากกว่านะครับเพราะว่าความเป็นส่วนตัวมันหมายถึง หมายถึงตัวเองอะก็ต้องเลือก จริงๆมาสองอย่างมันเป็นอย่างเดียวกันแต่ว่า ความปลอดภัยก็คือความส่วนตัวเหมือนกันความส่วนตัวก็คือความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันแต่ถ้าส่วนให้เลือกเลือกเป็นความส่วนตัวของตัวเองมากกว่าครับเพราะมันเป็นสิทธิของเราเหมือนทุกวันนี้ที่มีปัญหาปัญหาทุกอย่างอะเพราะว่ามีการก้ามเข้าก้ามเข้ามาถึงสิทธิของเราละเมิดสิทธิของเราเนี่ยครับมันเลยทำให้เกิดปัญหา โดยถ้าผมถ้าให้ผมเลือกผมเลือกสิทธิของตัวเองมากกว่าเพราะว่าสิทธิเป็นสิทธิพื้นฐานของทุกคนที่ทุกคนมีทุกทุกคนต้องมีเหมือนกันเนี่ยครับถ้าสมมติมีใครก้าวเข้ามาล่วงเราอ่ะ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับแต่ถ้าความปลอดภัยอ่ะความปลอดภัยเราสามารถสร้างสร้างด้วยตัวเองได้ หรือว่าคนอื่นอ่ะจะมาสร้างให้เราแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับดังนั้นเลือกสิทธิดีกว่าครับ
อืมนั่นก็คือความเป็นส่วนตัวก็คือ privacy นั่นเอง